ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีกบฏกปปส.สำนวนแรกที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษสี่เป็นโจทยื่นฟ้องนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมแกนนำกปปส.และผู้บริหารท็อปนิวส์นายสกลทีพัทยกุลอดีตสสกทมผู้ร่วมชุมนุมนายสมบัติธำรงธัญวงศ์อายุเจ็ดสิบสามปีอดีตอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าและอดีตประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองและสภาปฏิรูปการเมืองสปช.และนายเสรีวงษ์มณฑาอายุเจ็ดสิบห้าปีนักวิชาการด้านสื่อมวลชนและการตลาดเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหรือวิธีอื่นใดที่ไม่ใช่การกระทำในความมุ่งหมายตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือความไม่สงบในราชอาณาจักรอังยี่ซองโจรมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยมีอาวุธโดยเป็นหัวหน้าหรือผู้ที่มีหน้าที่สั่งการเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกการกระทำนั้นแต่ไม่เลิกยุยงให้ร่วมกันหยุดงานการร่วมกันปิดงานงดจ้างเพื่อบังคับรัฐบาลร่วมกันบุกรุกและร่วมกันขัดขวางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติงานของกกต.รวมแปดข้อหา โดยคดีสำนวนแรกนี้อัยการยื่นฟ้องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีสืบเนื่องจากการร่วมชุมนุมกันของกปปส.ที่มีนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้นำการชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีการพาผู้ชุมนุมบุกรุกปิดสถานที่ราชการหลายแห่งรวมทั้งขัดขวางการเลือกตั้ง ซึ่งท้ายคำฟ้องอัยการโจทก์ยังได้ขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของจำเลยด้วยมีกำหนด ห้า ปี ขณะที่จำเลยทั้งสี่รายให้การปฏิเสธทุกข้อหาพร้อมตั้งทนายความสู้คดีระหว่างพิจารณาคดีจำเลยทั้งสี่คนก็ได้รับการปล่อยชั่วคราวซึ่งคดีเริ่มสืบพยานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่านายสนธิญาณได้กระทำความผิดตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวกรณีร่วมกับนายสำราญรอดเพชรขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าที่โรงเรียนสุโขทัยเขตดุสิตให้จำคุกหนึ่งปี คำให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกแปดเดือนไม่รอลงอาญารวมถึงมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งห้าปีส่วนจำเลยที่ สองถึงสี่ โจทก์ไม่ได้ร่วมนำสืบว่าได้ร่วมพยานหลักฐานไปขัดขวางการเลือกตั้งอีกทั้งไม่ปรากฏพยานหลักฐานว่าจำเลยที่ สองถึงสี่ ไม่ได้ร่วมขัดขวางการเลือกตั้งส่วนอุทธรณ์โจทก์ข้ออื่นไม่เป็นสาระสำคัญที่แก้เฉพาะจำเลยที่หนึ่งนอกนั้นให้เป็นตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น สำหรับการพิจารณาคดีในวันนี้มีประเด็นเฉพาะฎีกาจำเลยที่หนึ่งนายสนธิญาณศาลฎีกาพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกนายสนธิญาณแปดเดือนแต่พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายมากไม่เคยรับโทษมาก่อนประกอบอาชีพเป็นสื่อมวลชนเห็นควรให้ประกอบอาชีพไปรับใช้สังคมการลงโทษจำคุกระยะสั้นไม่เกิดประโยชน์แต่เพื่อให้หลาบจำเห็นควรรอลงอาญาสองปีปรับ สองหมื่น บาทส่วนจำเลยที่เหลือให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์